สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับ วันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาสร้างเป็น พีระมิดที่เอ่อเต็มไปด้วย พืชพันธุ์นั่นเอง ซึ่ง เอ่อ ไม่สามารถเอาคลิปเต็มมาให้ดูได้นะครับ อันนี้ก็คลิปเต็มอะไรครับ แต่ว่ามันก็ต้องเร่ง speed นิดนึงนะครับ มันเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานั่นเอง เพราะว่า บอกเลยว่าคลิป คลิปเต็มของเจ้าเนี่ย ก็คือตั้ง เท่าไหร่ละครับ ห้าสิบกว่านาทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ชมก็อาจจะไม่เสียเวลามาดูก็ได้ นะ แล้วมันก็จะยาวด้วย โอเค นี่ก็ พูดยาวแล้วนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ใหม่ใน Minecraft นั่นเอง ก็จะสร้างเป็นเมือง สร้างเป็นพีระมิด สร้างเป็นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ก็จะเรียกง่ายๆว่าสร้างไปเรื่อยนะครับ ก็คือกลับมากับ Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ไม่ได้ทำไปนานเท่าไหร่แล้ว ครั้งสุดท้ายก็ปีที่แล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ไม่ครบ ยัง ยังไงก็ไม่ครบปีแหละ แต่ว่า ก็เป็นคลิป Minecraft คลิปแรก ในปีนี้ แล้วก็ คลิปที่สองจากที่ทำมาทั้งหมดในช่องนะครับผม ซึ่ง ที่ทำก็น่าจะเห็นไปตอนแรกแล้วนะครับ ว่าพีระมิดนี่ทำยังไง ก็จะต้องใช้เป็นเอ่อ ลาวากับน้ำนะครับ ก็วาง วางลาวาไปตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นตามภาพหน้าจอเลยนะครับ ก็คือวางลาวาไป ตอนแรกปุ๊บ พอลาวามันไหลสุดปุ๊บ วาง cobblestone แล้วหลังจากนั้นรีบวางน้ำเลยนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปทบไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะไอ้นั่นนะครับผม เออเรียกว่าไงครับ ทบ ทบไปทบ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 ไปเรื่อยๆนะครับ ทบไปจนกว่าท่านผู้ชมจะพอใจว่า เออเจ้าเนี่ยมัน สูงพอแล้ว จะเอาประมาณนี้หรือว่าใครจะเอาเตี้ยๆก็ได้นะครับ จะเอาไปทำอะไรก็ได้นะ แต่ที่นี่ก็คือจะเอาเป็นสูงๆเป็นใหญ่ๆไปเลยนะครับ ก็จะได้เป็นพีระมิด นั่นเองครับ ซึ่งเป็น ก็นะพีระมิดแห่งพืชพันธุ์ ก็อันนี้ก็จะไม่ใช่ part และเอออันนี้ก็จะเป็น part แรกของการสร้างมั่วแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ ก็มั่วจริงนะครับ ก็แบบ ก็เป็น part แรกของเจ้าพีระมิดนี้เพราะว่า มันก็นอกจากที่มันจะนั่น แล้วนะครับ เรียกว่าไงอะ นอกจากที่ไฟล์ ไฟล์มันไม่เต็มหรอก แต่ว่าเครื่องมันจะร้อนมากแล้ว เพราะว่า อัดไปค่อนข้างนานไง แล้ว อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหมือนว่าที่อัดมันได้คุณภาพหรือไม่ได้คุณภาพไงก็ไม่รู้